สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มจะพาเด็กๆ มาปั้นดินน้ำมันกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีดินน้ำมันค่ะ มีดินสอ แล้วก็มีกระดาษ เอ สี่ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆใช้ดินสอของเรา วาดรูปกลมๆค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราวาดกลมๆแล้ว เราก็จะวาดตากลมๆสองข้างนะคะ จากนั้นเราก็จะวาดปากยิ้มค่ะ แล้วก็มีผมด้วย แบบนี้ค่ะ คุณครูก็วาดเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นดินน้ำมันกัน คุณครูก็จะปั้นเป็นเส้นๆเลยค่ะ เราก็วางติดลงไปที่ผมของเรานะคะนี่ค่ะ ทำแบบนี้จนทั่วเลยนะคะ พอทำเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นรูปเด็กยิ้มค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาด แล้วก็เก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I would be nothing.